ครับก็ขอ
ฮะ
สวัสดี
บ่บ่
เอฟ ซี
บ่ได้ฉีดดอก
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ครับก็ผมวรวุฒิ ถาวรสาลี ก็ขอรายงานตัวเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพา มาชมบรรยากาศ การปลูกยูคาลิปตัส ก็เก็บรักษาไว้ในร่มนะฮะในขณะที่รอ คนงานเอาไปปลูกเนาะ เราอย่าไปวางตากแดดนะครับผม รากเขาจะออกแล้ว อันนี้เก็บไว้ หนึ่งอาทิตย์ นะครับ เกษตรกรเก็บไว้หนึ่งอาทิตย์เป็นพันธุ์ยูคาที่ผมได้ เอามาให้นะครับ ก็สั่งจากกระผมนี่แหละเป็น เค เจ็ด คนงานเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองนะครับผม คนงานแถวบ้าน ระยะทางก็เก้าโลสิบกิโล เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อน นะ บรรยากาศ
กับข้าวรุ่น
บรรยากาศ
จังหลายเลยกับข้าว
รับประทานข้าวกลางวัน
เออ
กินข้าวกลางวัน อร่อยอร่อย
กินข้าวปลาจังลืมปลาร้า
ตามภาษา บ้านนอกของเราชนบทของเราเนาะ น้ำปลาร้าเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะปลาร้าเนี่ย เขาเรียกว่ามากินข้าวป่า ยิ้มแย้มแจ่มใส นะได้ปลูกยูคามีรายได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย พื้นที่ทั้งหมดสิบสี่ไร่นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้เป็นดินทราย ดินร่วนปนทราย นะครับ พูดแต่อากาศแดดจัดจ้านมาก ต้นยูคาก็จะเฉาๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับ เดี๋ยวก็ฟื้นเพราะดินมันเปียกอยู่ แต่ขณะที่ปลูกนี่คืออากาศร้อนมาก ปลูกแล้วฝนตกมาใส่นี่ สุดยอดเลยอะนะครับ ความกว้างระหว่างแถวนะ เอฟ ซี แปลงนี้เกษตรกรเขาเลือกที่จะ ใช้ความกว้างระหว่างต้น ระหว่างแถว สองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบ ระหว่างต้นก็ เมตรสามสิบ นะแกต้องการ เนื้อไม้เยอะๆนะครับแถวบ้านเขาก็จะปลูกกันประมาณนี้นะครับไม่เกินเมตรห้าสิบ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าการเหมาเขาจะดูความหนาแน่นของต้นไม้ของต้นยูคาลิปตัสเนาะ ยิ่งไม้หนาตาเด ยิ่งเหมายิ่งได้ราคา นะครับ ถ้าเกิดผู้รับเหมามองดู ต้นยูคาหลงเหลงหลงเหลง ถึงจะใหญ่แต่ถ้าหลงเหลงนี่ มันก็ไม่ คนเหมาไม่ค่อยขึ้นใจ นะครับ ก็ต้องแจ้งกันให้ทราบแบบนี้นะฮะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ การซื้อขายการเหมาก็อาจจะต่างกัน นะครับ แต่ที่รู้ๆคือปลูกยูคาได้ตังค์แน่นอน สองปีครึ่งนี่อ่านกินได้เลยนะครับ กดแน่นๆนะครับ คนที่ปลูกยูคา กดแน่นๆให้มันตึงๆมือหน่อย แต่ไม่ต้องถึงกับขยมนะ สิบสี่ไร่ใช่ไหมรอบข้างนี่มีแต่ยูคาทั้งนั้นของพี่ของน้องเขาแหละ
ถ่ายคลิป
ของเกษตรกร
แล้วยังของเจ้าของอ่ะ
ตัดไปต่อสามแล้ว
ของเจ้าของแล้วหรอวะ
ข้างๆนะ
บ่
อันนี้
กดกดแน่นๆ
พอดี พี่น้องเขา เขาไปทำงานอยู่แถวระยอง
ถ้าฝนบ่ตก
อายุก็เกษียณแล้วล่ะ เงินเดือนก็เจ็ดแปดหมื่นนะ เป็น หัวหน้าควบคุมช่าง
เดี๋ยวนี้ว่าตึมๆมัน
ไฟฟ้าแรงสูง
โอ้ยก็ตกมื้อนี้แล้ว
พอดีแก
มันบอกว่ามีฝนเนาะน้องหมอกไฟ
ที่มันว่างอยู่แกก็เลยเอายูคามาปลูกนะครับ
เออ มันว่ามีฝนด้วยน่ะ
เพื่อเอาไว้เป็นรายได้เมื่อตอนอายุเยอะ
บ่แห้งดอกพอฝนฝนบ้าน
แต่ตัวเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยก็อายุหกสิบแล้วล่ะ
ฝนบ้านเฮาบ่แห้งดอกปีเนี่ย อยู่พอจำนี่ล่ะ
หกสิบแล้ว
มันดำน้อยเดียวนึงมันบ่
แต่เขาก็ยังจ้างอยู่นะ จ้างแบบเกษียณน่ะ เงินเดือนแกก็เจ็ดหมื่นปลูกยูคาเสร็จแกก็จะกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพ เป็นหัวหน้าช่างไฟฟ้า ไฟฟ้าลงใต้ดินเขาว่า กำลังปลูกนะฮะยูคารักษาไว้เจ็ดวัน พักก้าไว้เจ็ดวันใช่ไหมรากขาวๆแตกออก ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะแตกยอดใหม่แล้วถ้าขนาดเนี้ย นะครับ คนงานหกคนสิบสี่ไร่
กำลังพอปลูกเลยเดี๋ยวพัน
คาดว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน
หากขาวอุตุ
สองวันครึ่ง สามวัน น่าจะเสร็จ ถ้ากล้าพอนะถ้ากล้ายูคาพอ ขาดก็ขาดไม่เยอะนะครับ หกพันเก้าร้อย ต้น ผมมาคำนวณแล้ว น่าจะขาดอยู่สัก ไม่เกิน ห้าหกร้อยต้นถ้าขาดนะ น่าจะขาดละ สิบสี่ไร่ จริงๆมันต้องสั่งสักแปดพัน แปดพันต้น ให้มันเหลือไว้ เอฟ ซี ทุกท่านเวลาสั่งกล้าเนี่ยให้มันเหลือไว้ ให้มันเหลือจากที่เราคำนวณสักร้อยสองร้อย อย่าให้มันพอดีมากถ้าพอดีมากนี่เวลามันขาดแล้วมันนานได้
ฮะ ฮะ บ่บ่